สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Extraordinary นะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับเจไดนะครับ แล้วก็พิธีกรของเรานะครับสาวๆเนี่ยก็
ค่ะ กลับมาแล้ว
มาทำไม
<laughs> ทำไมหรอติดใจอะไรสาว
คิดถึ งคิดถึงเมย์ไม่ได้เจอกันมาสองอาทิตย์ใช่ไหมโอ้
ๆอืม แล้วยังไงพี่ใดคิดถึง
ก็คิดว่าเมย์จะไม่กลับมาแล้ว
สรุปนี่คิดถึงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แต่เห็นว่ามีสาวๆมาทำหน้าที่แทนแล้ว
คิดถึงสิโอ้ ใช่ก็ happy ดีก็โอเค
อยากให้ไปอีกไหม
ถ้าเมย์ไปแล้วเมย์กลับมาแล้วเมย์มาโชว์ของแบบนี้ก็โอเค
อ๋อโอเค โอเค ได้อยู่
ได้อยู่ใช่คุณผู้ชมก็ชอบอยู่นะครับ ใครอยากให้เมย์โชว์อะไรนะครับ
<laughs>
ลองส่งเข้ามาใน facebook dot com slash dude tv โชว์หู
โชว์หู โชว์หูไง
จะหูทำไม
<laughs>
อ่ะวันนี้นะครับเรื่องราวเข้มข้นแน่นอนนะสำหรับรายการของเรา Living Extraordinary นะครับในช่วงที่เมย์ไม่อยู่ผมก็ตักตวงความสุขมาแบบเพียบเลย
ใช่แล้ว จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
สุดยอดรู้ไหมว่าไปทำอะไรมาบ้าง
ไปทำอะไรมาบ้างเออ
มีการแบบ
ทำไมยังไง
มีการขี่ มีการควบ มีการแบบ
ขี่แล้วควบด้วย
ใช่ มีโยก
โยกด้วย
ใช่
ไปทำอะไรมาเนี่ย
มีหอบเล็กๆ ขี่ม้า
อ๋อไปขี่ม้า
จังหวะม้าวิ่งแล้วมันหอบเล็กๆใช่โอ้โห
อืม
สนุกสนานมากๆเลย
แต่ว่าวันนี้กิจกรรมที่จะบอกว่าพาพี่เจไดไปต้องมีเปียกด้วยนะ
ครับ โอ้ชอบเลย ผมชอบอะไรแฉะๆเปียกๆ
เปียกเปียก
ชอบมาก
อืม แบบว่าชุ่มฉ่ำเลย
คือจริงๆ แล้วเนี่ย ถ้าผู้หญิงจะเซ็กซี่ที่สุดเนี่ย คือตอนผมเปียก
จริงเหรอ
ผมสังเกตมาหลายทีละอืมอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับไปดูกิจกรรมของเรากันนะครับว่าทีเด็ดแน่นอนนะครับ
อืม
เมย์เขาจัดให้อย่างสาสมจริงๆ
จริง นี่ก็นี้ก็เป็นศิษย์ผู้น้องของเมย์อีกคนนึงเหมือนกันอืม
อืม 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 ครับ
<laughs> ส่งไปเลยกับน้องคนนี้
ใช่ วันนี้เนี่ยกิจกรรมแฉะๆแบบนี้เนี่ยผมว่าผมอยากจะออกตัวไปเดี๋ยวนี้เลยด้วยซ้ำ
เราไปดูไหมว่าเขาเป็นใคร
ได้ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อ วี ออย นะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ผลงานที่ผ่านมาเอ่อมี Sexy Leo Girl Season เจ็ด ค่ะ เป็นอยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ตอนนี้ก็เป็น Isuzu Lady ค่ะ Isuzu Lady คือเป็นเหมือน brand ambassador ของ Isuzu ค่ะ ประจำแต่ละปีค่ะ คิดว่ารักยิ้มแล้วกัน เพราะว่าไม่ค่อยมีคนมี ตอนไหนที่เซ็กซี่ที่สุด ตอนอยู่กับแฟนค่ะ เอาอยู่กับแฟนเราก็ต้องมีมุมเซ็กซี่บ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ไม่มีแฟนก็ยังไม่เซ็กซี่ ชอบผู้ชายสูงค่ะ คม เข้ม นิสัยขอเป็นผู้ใหญ่
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับสาวเซ็กซี่ของเราในวันนี้ ช่วงหน้ามาดูกันสิว่ากิจกรรมของเราในวันนี้จะทำให้เธอเซ็กซี่มากขึ้นขนาดไหน พักกันสักครู่ครับ
สนับสนุนโดย บี โอ บี
Ej, la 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 la. Już nie zmieni mnie nic. Dzisiaj ty, jutro ta.